Software Engineer นะครับ สายทางด้านของ Software Engineer ก็คือสายนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมีสายถัดมาเนาะ แต่อาจารย์แนะนำสายที่เป็นตัวของ Software Engineer ก่อนนะครับ สายทางด้านของตัว Software Engineer นะครับ ก็อาจารย์มองว่ามันเป็นคนที่ทำงานทางด้านของอยากจะเป็นเชิงของดูแลโปรเจกต์ทั้งโครงการหรือว่าคุมการพัฒนาซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนี่ย ก็คือจะนิยมเป็นเงินเดือนก็สูงกว่าโปรแกรมเมอร์ธรรมดาเนาะ เพราะว่าเป็น Software Engineer ในสายอาชีพของ Software Engineer โดยส่วนใหญ่จะคุมกระบวนการผลิตซอฟต์แวร์เป็นหลักนะครับ คุมการผลิตซอฟต์แวร์แปลว่าความสามารถของเขาก่อนจะเป็น Software Engineer ได้โดยปกติเราควรจะผ่านการเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อน เป็น junior เป็นขึ้นไปสูงๆเนาะ แล้วถึงจะเป็น Software Engineer ได้ เพราะว่าตำแหน่ง Software Engineer เปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าหรือเป็นคนคุม Developer อีกทีหนึ่ง เข้าใจปะเป็นคนดูเป็นภาษาไทยเรียกว่าวิศวกรซอฟต์แวร์ เป็นคนดูแลการผลิตซอฟต์แวร์ทั้งหมด ที่อาจารย์บอกมาทั้งหมดมันคือซอฟต์แวร์หมดเลยเนาะ ดังนั้นหน้าที่ของเขาเนี่ยจะต้องมีความสามารถรู้ภาษาโปรแกรม เขียนโปรแกรมเป็นน่ะ แล้วก็พัฒนาซอฟต์แวร์เป็น รู้ในเรื่องระบบปฏิบัติการ OS รู้แล้วก็หลักการคือนำหลักการทางวิศวกรรมซอฟต์แวร์ คือหลักการทางวิศวกรรมอะมาสร้างซอฟต์แวร์ ถ้าเราจินตนาการแบบว่าเราเป็นวิศวโยธานะครับ กว่าจะสร้างบ้านได้ เราก็ต้องคำนวณนู่นนี่นั่นเนาะแปลนตึกเสาเข็มอะไรต่างๆใช่ไหมเช่นเดียวกันครับ เขาเอาหลักการในการสร้างแบบนั้นที่เอาหลักการของวิศวกรรมมาประยุกต์ใช้กับซอฟต์แวร์ ให้ซอฟต์แวร์มันมีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็keyword หลักๆที่น่าสนใจก็คือตัวที่เป็น Software Project Management การบริหารจัดการโปรเจกต์ซอฟต์แวร์เนาะให้สามารถส่งมอบให้ลูกค้าได้ทันเวลาแล้วก็มีคุณภาพ โดยส่วนใหญ่ถ้าเราจะไปสาย Software Engineer หรือว่าวิศวกรซอฟต์แวร์เนี่ยไม่ได้ทำคนเดียวนะ หมายความว่าจะต้องทำงานเป็นทีมครับ ร่วมกับ Developer ฝ่ายต่างๆ ทั้งโปรแกรมเมอร์ Product Owner นะครับ Stakeholder ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ลูกค้าด้วย หลายๆ ด้านเนี่ยทั้งหมดอะคนดูแลคือเป็นตัว Software Engineer เป็นคนออกแบบซอฟต์แวร์ต่างๆ ก่อน ดังนั้นใน phase แรกๆ เวลาจะพัฒนาตัวของแอปพลิเคชันเนาะให้เราจินตนาการบทบาทของเราเป็น Software Engineer ก่อน เป็นคนออกแบบกระบวนการผลิตตั้งแต่การดูแลคน การออกดูลูกค้า การเรียกนะ การออกแบบวิธีการทำงานในการพัฒนาซอฟต์แวร์ การส่งมอบให้กับ Developer เอง แล้วก็ให้กับลูกค้าเอง วาง schedule ต่างๆ พวกนี้ เป้าหมายง่ายสุดเลยก็คือ เพื่อให้พัฒนาซอฟต์แวร์ Product สำเร็จจบแล้วแค่นี้ ดังนั้นหลักๆอะครับที่หน้าที่ของคนที่ทำหน้าที่เป็นวิศวกรซอฟต์แวร์ อาจารย์จะแบ่งออกเป็น 7 step พอ ความจริงแล้วแต่จะแบ่งเนาะมันแบ่งได้หลายแบบ แต่ในที่นี้อาจารย์ขอแบ่งเป็น 7 step เราจะเรียกว่ากระบวนการเนี้ยว่า SDLC ในวงการเนาะ SDLC ย่อมาจาก Software Development Life Cycle หรือว่าวัฏจักรชีวิตในการพัฒนาซอฟต์แวร์ ขั้นตอนโดยพื้นฐานเนาะจะมีทั้ง step แรกคือเราจะเรียกว่าเป็น Software Concept and Planning step ที่ 1 ก็คือเราต้องมี concept ของซอฟต์แวร์ที่จะสร้างก่อน หลังนั้นเราวาง schedule planning ว่าเราจะต้องมี schedule เดือนแต่ละเดือนจะต้องทำอะไรบ้างจนจบนะครับ step ที่ 2 ก็คือ requirement หลังจากเรามี concept ของซอฟต์แวร์ที่เราจะสร้าง มีการวางแผนแล้วว่าเราต้องไปไหนทำอะไรจัดกลุ่มแบ่งงานกับคนยังไงตรวจสอบอะไรยังไงจนจบส่งมอบเนี่ย ตัว requirement เราต้องไปเก็บกับ user จริงที่เป็นลูกค้าของเราเนาะว่าเราจะสร้างเว็บแอปพลิเคชันหรือเกมแอปพลิเคชันหรือ mobile หรือแอปพลิเคชันต่างๆ พวกนี้เราต้องไปถามลูกค้าก่อนว่าใช่ใช่ไหม ลูกค้าต้องการสิ่งเหล่านี้ในหน้าตา requirement แบบไหนบ้างเนี่ยเราต้องไป survey แล้วเก็บข้อมูลมา หลังจากนั้นถึงจะเอามา analysis analysis คือเอามาวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า ว่าควรจะมีฟังก์ชันกี่ฟังก์ชัน มีอะไรกี่อย่างทำอะไรกี่อย่างได้คำนวณค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนาะเต็มไปหมด แล้วก็ค่อยมาทำการออกแบบ ออกแบบไม่ง่ายสุดจะเป็น flow chart ก่อนก็ได้ครับ ก่อนจะส่งให้โปรแกรมเมอร์ทำอ่ะออกแบบเป็น flow chart หรือเป็น ER diagram ก็ได้ถ้าเป็น database เนาะแล้วเป็นพวก use case diagram class diagram ต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนในต่อไปเนาะมันก็จะมีหลายๆ เรื่องที่เราต้องเรียนถึงจะสามารถไปทำงานแต่ที่อาจารย์มาอาจารย์จะ overview ในโลกนี้ก่อนว่าขอบเขตงานของ Software Engineer เนี่ยวิศวกรซอฟต์แวร์เขาต้องทำอะไรบ้าง Design UML diagram แล้วค่อยมา implement Coding and Debugging ตัว debugging โดยปกติถ้าเรียกเป็นตัว software testing มันจะเป็นตัวที่เรียกว่า unit testing คือเวลาเราเขียนโค้ด compile run ไปแล้วแก้ bug error เนี่ยแก้ตัวแปรนู่นนี่นั่น อันนี้มันเขาเรียกเป็น software testing เนาะแต่เราจะเป็น debugging ก็คือการแก้ bug bug ความจริงมันจะเป็น 2 แบบเนาะ bug แบบที่ error เกิดขึ้น run แล้วไม่ผ่านอ่ะใช้งานไม่ได้เนี่ยก็เรียก bug bug อีกแบบหนึ่งจะเป็น bug ที่ run ผลออกหมดเลยเนาะแต่ค่าไม่ถูกต้อง หรือไม่ตรงตามที่เราต้องการเวลา user ไปใช้เนี่ยก็เรียกเป็น bug ก็ต้องเอากลับมาแก้ต่อนะครับ หลังผ่านการ coding และการ debugging เสร็จก็ขั้นที่ 6 เราจะเรียกเป็น software testing Test ตั้งแต่โค้ดย่อยๆ ไปโค้ดที่รวมเป็น class module test กับฮาร์ดแวร์จริง test ระดับจากองค์กรเป็น developer testing ก่อน แล้วค่อยไป test กับ user จริงๆ ดังนั้นในบาง OS หรือบางโปรแกรม ถ้าเราเห็นในผู้พัฒนาเนาะเขาจะมีระดับเป็น alpha testing alpha testing คือการทดสอบโดย developer ในองค์กรก่อน แล้วค่อยปล่อยเวอร์ชัน beta เวอร์ชัน beta คือให้ developer ในโลกข้างนอกอ่ะที่ไม่ใช่ในบริษัทอ่ะให้เขาไปลอง test จริง หรือเป็น end user ได้ครับ test เป็นตัวเวอร์ชัน beta test ก่อนจะปล่อยเป็นของจริงขึ้นมาเพื่อจะเก็บเงินอ่ะเขาก็จะมี send report นะ ถ้าเราเคยเล่นเนาะ send report ถ้ากดเข้าไปคือจะส่ง bug หรือส่ง report อ่ะกลับไปให้กับผู้พัฒนาเขาจะพัฒนาเวอร์ชันที่สมบูรณ์แล้วค่อยปล่อยขายเป็น full version นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 7 หรือ step ที่ 7 ก็จะเป็น deployment and maintenance อันนี้ขั้นนี้สำคัญนะ ความจริงอะ deployment เป็นการส่งมอบงานให้ลูกค้าหรือว่าปล่อยของไปขายอะ release อะปล่อยของไปขาย ขั้นที่ใช้เวลานานก็คือ maintenance ครับบำรุงรักษาซอฟต์แวร์ ที่อาจารย์บอกว่าถ้าในระดับโลกออนไลน์เนาะคำถามถ้าอาจารย์บอก Facebook เป็นซอฟต์แวร์ที่พัฒนาเสร็จสมบูรณ์หรือยังคำตอบก็คือไม่เสร็จสมบูรณ์ ในโลกใบนี้ครับ ไม่มีแอปพลิเคชันไหนที่พัฒนาเสร็จสมบูรณ์ ถ้าในระดับโลกออนไลน์เนาะถ้าเราหยุดพัฒนาไปเมื่อไหร่จะเป็นเหมือนแบบไฮไฟอะครับ ที่ Facebook แย่งตลาดไฮไฟแล้วก็เกิด Product ใหม่ขึ้นมา แล้ว Facebook ก็ต้องกระตือรือร้นในการพัฒนาตัวเอง โดยการสร้างไปอยู่ในโลกของ Metaverse ที่จะสร้างเป็น Facebook Horizon ในอนาคตที่จะสร้างแว่น VR และให้เราไปผจญภัยในโลกของ Metaverse อีกต่อหนึ่ง อันเนี้ยมันเป็นส่วนของการ maintenance ก็คือส่วนบำรุงรักษาซอฟต์แวร์ให้มันยังคงอยู่ต่อไป และก็อัปเดตเวอร์ชันหรือพัฒนา Product ใหม่ๆ ให้ธุรกิจในเครือของเขาอะสามารถครอบจักรวาลได้มากขึ้น ดังนั้น Facebook ก็เลยเปลี่ยนแบรนด์จาก Facebook กลายเป็น Meta ที่คุมองค์กรใหญ่ๆ เหมือน Google ครับ เมื่อ Google ซื้อ YouTube ซื้อแบรนด์ต่างๆ เข้าไป เขาก็ธุรกิจมันไม่ใช่แค่แบรนด์ Google เลยไง ก็เลยเปลี่ยนเป็น Alphabet เป็นองค์กรใหญ่สุด Google ก็เป็นลูกของ Alphabet คือมันแล้วแต่องค์กรเนาะในการจัดการจะทำให้แตกแบรนด์เข้าไปใหม่ให้คนมองว่ามันไม่ใช่แค่ Google หรือ Facebook เนาะแต่มีคนที่ใหญ่กว่านั้นเขา rebrand องค์กรใหม่เนาะแล้วทำให้เครือข่ายธุรกิจมันกว้างขึ้นเนาะดังนั้นเราจะสังเกตว่าในโลกปัจจุบันจนถึงอนาคตนะครับ ตัวที่เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่อะเขาจะซื้อธุรกิจลูกที่เป็นคู่แข่ง จินตนาการถ้าอาจารย์บอกในยุคของ disruptive ต่อ disruption ก็คือถ้า Google ทำไมต้องซื้อ YouTube จินตนาการในยุคนั้นเนี่ย Google สามารถสร้างแพลตฟอร์มแบบ YouTube ก็ได้ แต่เขาไม่สร้าง ง่ายสุดเขาซื้อคู่แข่ง เข้าใจความหมายของอาจารย์เนาะ พอ Google ซื้อ YouTube ไปครับ YouTube เป็น Search Engine เหมือนกัน แต่เป็น Search Engine ของวิดีโอ คือซื้อไปปุ๊บ เป็นการสร้างธุรกิจที่ดี แม้ว่าจะยอมลงเงินมหาศาลเพื่อซื้อธุรกิจของ YouTube เป็นของตัวเองทำให้สตาร์ทอัพหน้าใหม่อะครับ หรือว่าคนในวงการหน้าใหม่จะเข้ามาทำธุรกิจเนี้ย ก็ไม่สามารถสู้ Google ได้ เพราะว่า YouTube มีฐานลูกค้ามหาศาลแล้วทำให้เพิ่มพลังของบริษัทตัวเองเข้าไปอีกแบบนี้ครับ หรือว่า Facebook ทำไมถึงซื้อ Instagram เข้าไป โดยใช้เงินมหาศาลเหมือนกันเนาะในการซื้อ เจ้าของ Instagram ก็คือรวยมหาศาลเลยไม่ต้องทำอะไรก็ได้ มองภาพออกปะแต่เขาเห็นอนาคตไงว่า ถ้ามาร์กปล่อยให้ Instagram เจริญเติบโตมากขึ้น โอกาสที่ Facebook จะโดนแย่งลูกค้าไปอยู่ที่ Instagram ก็จะมีสูง หน้าที่ของเขาคือซื้อคู่แข่งมาเป็นพวกตัวเองก็จบ มองภาพออกปะหรือมาร์คทำไมต้องไปซื้อ Facebook ไปซื้อ WhatsApp อีก ไปซื้อ Oculus เพื่อจะสร้างเป็นแว่น VR ปัจจุบันก็ไปซื้อธุรกิจเยอะมากๆ พวกนี้ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าบริษัทยักษ์ใหญ่เนาะที่มีอำนาจเงินน่ะเขาก็จะซื้อคู่แข่ง เพื่อจะทำให้พัฒนาให้ตัวเองเข้มแข็งขึ้น แล้วก็สร้างรายได้ในอนาคต คนที่เป็นตัวเล็กตัวเล็กที่จะเข้ามาใหม่เนี่ย โอกาสจะสู้ยักษ์ใหญ่อะก็ทำได้ยากเพราะยักษ์ใหญ่เขาซื้อตัวเล็กที่เป็นพลังของเขามาหมดแล้วไงทำให้เขาใหญ่ขึ้น อันเนี้ยสำคัญดังนั้นในโลกของวงการไอทีอะครับ ก็จะมีตำแหน่งงานที่อาจารย์สกัดขึ้นมาเบื้องต้นก่อนเนาะในสายของตัว Developer เนี้ยถ้าอาจารย์สรุปอีกรอบนึงนะ ในของส่วนแรกเนาะก็จะมีทั้งสายอาชีพทางด้าน Application Developer Web Developer Mobile Developer Game Developer UX UI Designer นะครับ Database Developer แล้วก็ตัว Software Engineer นะครับ อันเนี้ยสำคัญหลักๆ ดังนั้นเราก็ลองดูเนาะว่าในสายอาชีพของเราในอนาคตเนี่ย เราคิดว่าถ้าไปทางด้าน Tech ถ้าโซน Developer เราอยากจะทำอาชีพอะไรนะครับ อันนี้สำคัญ